สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ที่นี่ครัวจันทิมารีสอร์ทนะฮะ
นี่พี่เล็กทำอะไรผัดเหรอ
ผัดค่ะ
ก็
นี่มันมีไข่ไหม
เรามาเข้าครัวช่วยกันทำอาหารนะครับ ช่วงนี้นะครับ เพราะว่า
เลยมัน
เป็น ปลาเป็นกั้งเป็นปูนะครับ ที่ได้มาเมื่อเช้านี้นะฮะก็ได้มาจากหาดบางเบิดนี่แหละครับ ก็พอดี mr.hotsia มาแล้วก็เลย มาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ แล้วก็ทำคลิปไปด้วยนะครับเผื่อคุณผู้ชม จะได้มาเข้ามาดูนะครับ ความสนุกสนานของพวกเรานะครับ ก็ตอนนี้กำลัง อยู่ในขั้นตอนการปรุงนะฮะ มีเมนูอะไรบ้างนะครับ ก็ดูแล้วครับ
เกลือ
อันนี้mr.hotsiaกำลังตำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะอันนี้จะพามาดูกั้งนะฮะ
นิดนึง
กั้งนึ่งนะครับ โอ้ปู ควันขโมงเลยครับ
โอ้ขึ้นแล้วอ่ะ
โอ้มีปูนี่mr.hotsia
ครับ
นี่ไงโอ้กำลังจะสุกแล้ว
ผมกินได้แล้วดิ น้ำตาลอ่ะช่วย
ได้ไหม
เอ้ยมาช่วยแบ่งมาสองสามใบ
เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงให้สุกกว่านี้ก่อนนะครับ ก็ กินกันสะใจครับวันนี้
อันนี้แบ่งได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ไป
ได้ครับ เวลาตามมาต้องมีจังหวะ
จังหวัดลำวงเหรอ
เวลาจะหยุดอะเวลาจะหยุดอะ
สามชาติ เอาเล่นแล้วเล่นแล้ว <laughs> mr.hotsia เล่นแล้วเอาแล้ว
น้ำมะนาว ใส่ไป
พอไหมคะน้ำมะนาว
พอ
พอไหม
ใส่น้ำตาลเราเทใส่น้ำตาลหรือเปล่าคะ
ใส่ไปแล้วครับใส่
น้ำตาลตัดด้วย
เอาใส่
ใส่ป่ะปกติใส่น้ำตาล
ใส่ค่ะใส่
วันนี้มีตากล้องกิติมศักดิ์มานะครับเป็นแฟนคลับของ
เดี๋ยวให้พี่เล็กชิมก่อนครับแต่งผ้า จะเสียชื่อมาอีก
mr.hotsia นะครับนี่ครับมาทั้งคู่เลยครับ มาทั้งสามีภรรยาเลยครับแหมมาจาก
น้ำปลาใส่ป่ะปกติ
ประจวบนี่เองครับ
น้ำปลาไม่ใส่ค่ะ
น่ะ มันสูตรเดียวกัน นั้นก็ใส่เกลือ
ก็ใส่เกลือ ใส่ชูรส
เกลือเมื่อกี้ใส่ประมาณนี้ พี่เล็กมาปรุงเลยไหม ผมตำให้แล้วกันเพราะว่าให้มืออาชีพดีกว่าเราใส่ชื่อเสียงเราใส่ชูรสไปนิดนึง นะ รินไวน์ก่อน
วายข้างนอกพี่แก้วอยู่นี่
อย่าใส่อะไรไปมั่งแล้วไม่รู้
ก็ใส่ครบหมดแล้วมั้ง
ฮะ
ใส่ครบหมดแล้ว ลองชิมดู
เค็มอ่ะ
เห็นไหม
อันนี้อะไรครับ
เค็ม
mr.hotsia น้ำปลา
ใส่เกลือเยอะไป
อ๋อน้ำปลาครับหรืออะไรเอ่ย
พี่เล็กถ้าเค็มแล้วแก้ไง
โอ้ไม่ใช่
เค็มก็ใส่มะนาวเพิ่มไปนิดนึง
อ๋อผมนึกว่าน้ำปลานี่ไวน์ของแกนะครับโอ้mr.hotsiaครับจิบไวน์ไปด้วยทำไปด้วยนะฮะ
ปกติทานหวานไหมคะ
ผมชอบเปรี้ยว
เปรี้ยวเนาะ
พี่เล็กชิมเลยครับ เค็มอยู่
ขาดอะไรครับ ขาดความอร่อยแล้วฮะ ขาดอะไรไหมครับ
ทุกอย่างโอเคเลยไม่อร่อย
<laughs> ขาดอยู่อย่างเดียวทุกอย่างโอเคหมดขาดอะไรครับความอร่อยอ๋อไม่ใช่ครับคุณเล่นครับ
อุ้ย
สูตร mr.hotsia ครับอร่อยอยู่แล้วครับ
ผมมีสุกยังอ่ะได้ยัง
ยังอีกสักหน่อยอีกสักหน่อยเอาแบบสุกๆครับเพราะว่า
ชิมได้
พี่เล็กมาสุกยัง
สุกแล้วค่ะสุกนานแล้วด้วยเพราะว่า
อ่ะพอปิดเลยนะ
เบาได้แล้ว
อีกสักหน่อยไหมเล่าเผื่อมันให้มันสุกๆเปื่อยๆหน่อย
ไม่สุกแล้วนะฮะ
เหรอ
อุ้ยน้ำมะนาวหมดยัง
เออ ชิมเลยอันนี้น้ำมะนาว
จริงๆแล้วน้องอูฮักเซียเขาจะมาด้วยนะครับแต่ไม่รู้ท่าไหนแก
อร่อย มะนาวมีไหมท่านพี่
กลับไปก่อนนะครับก็เสียดายนะครับน้องอูก็ มาที่
ได้หรือยังคะ
SunitJo ก็หลาย
ได้แล้ว
ได้แล้วนะ
ครั้งแล้วนะฮะ
เดี๋ยวชิมอีกทีดิงง
ก็คิดถึงแกเหมือนกันนะครับคลิปนี้ก็ฝากความคิดถึงน้องฮักเซียด้วยนะครับไปนะครับ จริงๆแล้วน่าจะมานะ ก็ต้อนรับนะฮะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มานะครับ
เพราะว่าถ้าช่องก็จะจ่ายก็ไปได้แล้วค่ะ
ขาดอะไรพี่ขาดอะไรครับอันนี้พูดตรงครับพี่ขาดอะไรครับ
เอ๊ะอ่ะลองชิมดูดิอ่ะ
โอ้โหพี่ชิมเลยครับผมกินได้หมดไม่เป็นไร
รังเกียจตายผมเหรอ
เอารสดีป่ะใส่รสดีนิดไหม
มัน
ขาดอะไรพี่
พอดีแล้วมั้ง
พอดีนะ
มันออกเค็มไงไม่รู้แก้ไง
ใช่เค็ม
เค็มแก้หวานได้ไหมใส่หวานนิดไหม
ได้ค่ะใส่หวานลงไปนิดได้
เพราะเดี๋ยวอันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มครับเดี๋ยวเราไปจิ้มกับเนื้อปูเนื้อปลามันก็โอเคแล้วมันไม่เป็นไรเราไม่ได้กินเปล่าๆนี่กินกับข้าวคลุกข้าวกิน
อ๋อเหรอ ไม่ได้กินเปล่าๆโอเค ทีนี้ พี่จะกินยังจะกินจะปรุงเลย เพราะกินจะกินแล้วเพิ่งปรุง
กินเลยกินร้อนๆปรุงเสร็จแล้วก็ไปนั่ง
ได้
เอาเลยเอาเลยนะลุยเลย
เอาอย่างหนึ่งก่อนก็ได้อย่างหนึ่งก่อนไปชิมไอ้ตัวนี้ก่อน
เอาถ้วยหนึ่งก่อนไหม
เอาถ้วยหนึ่งก่อนให้ถ้วยหนึ่งก่อน ถ้วยให้พี่ชิมไปก่อนผมชิมทีหลัง อ๋อที่ว่าสูตรชาวเลอะไรเหรอครับ
นี่สูตรทะเลเลย
อ๋อ สูตรชาวเลคุณรัสเซียเขาได้สูตรมานะฮะ เดี๋ยวดูฮะ
ต้องขอบคุณช่าง โอ๊ตนะครับคุณราชบุรีนะครับผู้ที่ประสิทธิ์ประสาท
อ๋อ
ฮะ
วิชาให้
อะไรนะ
ช่างโอ๊ตคุ้น
ไม่รู้เห็นออกไปข้างนอกไปดูดิ หิวข้าว
น้ำใส
หรือว่าปวดท้อง
ปวดท้องนั่งหิวข้าวเอาขนมอะไรมา
น้ำปลา มีไหมเนี่ย
หาอะไรครับ
น้ำปลาครับมีไหมครับ
น้ำตาล
น้ำปลาครับน้ำปลา
น้ำปลาใช่ไหมคะ น้ำปลา
มานั้นแหละไม่ต้องทิพรสก็ได้ไม่เป็นไร
เป็นน้ำปลา
นี่ก็เชฟเหรอ
กุ้ง
เอาอะไรวะ
คนแบ่งกุ้งอร่อยค่ะ
โอ้ ฟันหมูเลยแบบกุ้ง
มันก็บอก มันก็บอก ต้องอร่อยแน่ๆเลยทำแบบสดปลาสดๆอะไรอย่างเงี้ยอร่อย
ก็สูตรเราก็แบบนี้แหละ
อืม
มันอยู่ที่เนื้อปลาเลยถ้าปลาสดมันก็จะโอเคอ่ะมันจะอร่อย แล้วก็น้ำก็เป็นส่วนประกอบ ยังไม่ได้ชิมที ยังไงบ้างพี่ พี่เฉลยมาดิเฉลยผมรอลุ้นตั้งนาน
มันรสหวานมาจากไหนอะ
ใส่น้ำตาลเป็นชูรสหรือเปล่าคะ
ออก
ไม่ได้ใส่ชูรสเลย
เหรอ
แต่อร่อยนะพี่เล็กลองชิมดูอ่ะพี่เล็กเอาช้อนของพี่มาชิมดูอ่ะ
เหรอ
นี่แหละเป็นสูตรชาวเลเขากินกันอย่างนี้
อ๋อแบบนี้นะใช่ใช่ก็ที่นี่ก็แบบนี้ครับที่ทำ
อืม อืมอร่อยแล้ว
อร่อยใช่ไหม
อืม
อร่อย
ผมมันจะพูดตั้งแต่คำแรกแต่ว่าผมทำเองพูดเองก็อร่อยนะ
อร่อย
สุดยอดครับ
อร่อย
สุดยอดเลยนั่นน่ะอร่อยแล้วรสชาติแบบนี้โอเคเลยค่ะ
สุดยอด คุณจันทิมาบอกว่าอร่อยนะก็คือผ่าน
โอเคเลยครับ จำไปเลยครับนี่เป็นสูตรใหม่ก็เดี๋ยวพี่SunitJoก็จะไปเขียนไว้ในเมนูว่า
ค่ะ
ต้มยำชาวเล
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 จริงๆไม่ใช่ชาวเลเขาเรียกว่าต้มยำชาวเรือ คืออยู่ในเรือมันของมันน้อยอ่ะ
ต้มยำ
แล้วก็โรยนี่ไปนิดนึง
แต่สูตรนี้ไม่เหมือนกับต้มยำน้ำใสปกตินะเพราะว่าต้มยำน้ำใสเราต้องใส่ตะไคร้แล้วก็ข่าแต่อันนี้เขาไม่ใส่ใส่กระเทียมอย่างเดียว
ตอนนี้ไม่ใส่ กระเทียมก็ไม่ใส่
อ่ะกระเทียมไม่ใส่เหรอคะ
จริงครับใส่พริกกับ อะไรผมก็ยังลืมเลย
ก็เห็นบอกให้แกะ
พริกกับมะนาวกระเทียมไม่ได้ใส่
กระเทียมให้เมื่อกี้
ไม่ได้ใส่ไม่ใส่
อันนี้เวลาเขาทำกินบนเรือใช่ไหม
กระเทียมไม่ทำกินบนเรือ
ของหากินหายากวัตถุดิบหายากก็เลยทำแบบนี้
สุดยอดครับลองทำดูครับนี่เป็น
แบบนี้
ต้มยำชาวเรือนะเดี๋ยวผมยกไป
ออนเอาถาดให้หน่อย ถาด
อ่ะยกไป
เอาออนยกไปข้างนอกเลย
เอายกไปเลยผมยกนี่ไปให้
อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ
สุดแล้วเอาไปถ้วยหนึ่งนะ
ได้แล้วแหละ
แต่น้ำมะนาว
ไม่เป็นไรว่าเดี๋ยวให้สุกกว่านั้นหน่อยก็ได้
เอาไปกินของมันก่อน
อุ้ยนี่มันสุกแล้ว
นิดนึงอีกนิดนึงเพราะว่าอยากให้มันสุกๆนี่ครับน่าทานมากโอ้ยยังดิ้นอยู่เลยครับสุกเลยครับ
เนี่ย สุกแล้ว ไหนดิ้นตรงไหน
เมื่อกี้เห็นมันเหมือนขยับขยับ
ไม่มี ไม่มี
อ๋อ
นี่ค่ะ
ก็ โอเคนะครับสำหรับ เมนูในครัวนะฮะออกมาแป๊บนึงครับพอดีร้อนด้วยนะฮะ ผมก็ที่ติดตามชมก็SunitJo Travel Channel นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆ